ชื่อบาส ปัทมาภรณ์ค่ะ ชื่อบาส ปัทมาภรณ์ค่ะ เป็นผู้บริหารสูงบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สาขาอโศก บาสเรียน คณะวิทยาศาสตร์เอกเคมีมหาวิทยาลัยบูรพาบางแสนค่ะ เรียนจบตั้งแต่ปี สี่สี่ แล้วทำงานเลยที่โรงงาน Topic Pharmaceutical Lab จำกัด เป็นโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบัน ตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ประจำห้องปฏิบัติการ หน้าที่คือวิเคราะห์สารสำคัญ เชิงคุณภาพและปริมาณ ทำงานอยู่ เจ็ด ปีค่ะ ย้ายกลับมาบ้านเกิดที่พัทยา ทำงานกับญาติที่บริษัทขายเหล็กที่เป็นยี่ปั๊วใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ค่ะ พี่บาสเองอ่ะอยากเป็นเจ้าของกิจการ สโลแกนคือมีร้านแล้วเราจะขายอะไรก็ได้ ด้วยความที่เราอ่ะมีความรู้ในเรื่องของยา เพราะเราเคยทำงานโรงยามาเนาะ ก็ตัดสินใจอ่ะเปิดร้านขายยาเลยแล้วกัน วางแผนเตรียมการอยู่สองเดือน เปิดเลย ตอนนั้นก็ไม่ได้มีเงินทุนอะไรนะ ยืมเพื่อน แต่แต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะมีเครดิต เพื่อนฝูงก็โอเคไว้เนื้อเชื่อใจ ก็ให้ยืมมา หลายแสนอยู่ เปิดร้านยาได้สำเร็จ แต่เปิดได้แค่สามปีค่ะ เรารู้เลยว่าเฮ้ยไองานเนี้ย มันเป็นงานที่อยู่กับที่ คือเปิดร้านตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันห้าทุ่มเฮ้ยแต่ว่าเราชอบขายยานะ เพราะเราได้พูดได้คุยได้ให้ความรู้ให้ประโยชน์กับผู้คน อันเนี้ยชอบมากๆเลย แต่ติดที่ว่ามันต้องนั่งเฝ้าร้านทั้งวันนี่แหละ อ่ะเลยตัดสินใจว่าปิดร้านสรุปคือเปิดร้านยามาได้สามปี คือสัญญาเช่าร้านเนี่ยหมดพอดี หลังจากนั้นค่ะ ก็ถูกทาบทาม มาจากเพื่อนสนิทเหมือนกัน ให้มาเป็นตัวแทนไทยประกันชีวิต แล้วเพื่อนก็ให้โอกาสค่ะ ให้พี่เนี่ยได้เข้ามาเป็นตัวแทนไทยประกันชีวิต พี่ว่าพี่ชอบนะ เพราะว่าเป็นอาชีพที่ ได้ช่วยเหลือผู้คน แล้วแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเรา ก็อยากวางอนาคตไว้ให้ลูกด้วย แล้วนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้บาสเข้าสู่ธุรกิจประกัน ชีวิตดังละครนะ แต่ใครอยากดูตอนต่อไป ทักหาพี่บาสนะคะ